Five minutes with C I O.
สวัสดีครับสำหรับวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับมีประเด็นสำคัญดังนี้ครับตลาดหุ้นทั่วโลกยังปรับเพิ่มขึ้นต่อนะครับนำโดย Develop Market นะฮะโดยเฉพาะในสหรัฐและยุโรปนะครับสหรัฐบวกสัก หนึ่งจุดสาม นะครับยุโรปบวก ศูนย์จุดแปด ในสัปดาห์ที่แล้วนะครับภาพคล้ายกันนะครับคือผลประกอบการไตรมาสสามออกมาค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ถ้าดูในสหรัฐเนี่ย เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทที่ประกาศออกมานะครับตั้งแต่ต้นไตรมาสเนี่ยก็มีกำไรที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดนะครับแล้วก็ภาพก็คล้ายๆกันนะครับคือการเติบโตของรายได้ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ก็เลยทำให้กำไรสุทธิเนี่ยออกมาสูงกว่าคาดได้นะครับอีกประเด็นหนึ่งถ้าดูในแง่ของอัตรากำไรสุทธิเนี่ยก็สามารถขยายตัวได้นะครับถึงแม้ว่าจะมีประเด็นเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบและค่าแรงที่เพิ่มนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดจากสิ่งที่เรียกว่าเป็น operating leverage นะครับก็คือถ้าตัวยอดขายเนี่ยเติบโตดีนะครับบริษัทต่างๆก็จะมีต้นทุนนะครับที่เป็นลักษณะ fixed cost อยู่ระดับหนึ่งนะครับพอยอดขายเติบโตดีมากเนี่ยก็ทำให้ตัวอัตรากำไรเนี่ยก็สามารถขยายตัวได้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าดูในภาพของ emerging market ค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับ ปรับลดลงเกือบทุกตลาดหลักๆนะครับ ภาพก็คล้ายๆกันนะครับว่า ความกังวลของ emerging market investor ตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของความเสี่ยงเรื่อง inflation นะครับการการปรับขึ้นดอกเบี้ยของ central bank ใน emerging market นะครับ สวนทางกับใน developed market นะครับที่ Fed ECB นะครับแล้ว บี โอ เจ เนี่ยยังมีท่าทีที่ผ่อนคลายอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า emerging market central bank หลายๆอันนี้นะครับมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมานะครับเพื่อที่จะปรามเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ ลดนะครับแรงกดดันจากการอ่อนค่าของค่าเงินนะฮะ นอกจากนั้นใน emerging market stock นะครับก็มีหุ้นจีนเป็นตัวฉุดในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเริ่มปรับลดลงอีกรอบหนึ่งนะครับประเด็นหลักก็ยังเป็นความกังวลใน property sector นะครับที่มีการผิดนัดชำระหนี้เข้ามาเพิ่มนะครับ credit rating downgrade ต่อเนื่องนะครับรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องประเด็นภาษีใหม่ใน sector นี้นะครับ ถ้าดูตลาดบอนด์นะครับก็จะปรับขึ้นเช่นเดียวกันนะครับในทุก sector หลักๆนะครับ ต่อเนื่องจากการที่ตัว bond yield สิบ ปีสหรัฐปรับลดลงมา แปด basis point นะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ตัว yield curve แบนราบลงพอสมควรนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นความกังวลนะครับเรื่องของ supply chain disruption นะครับเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับว่า Central Bank จะลดความผ่อนคลายหรือเปล่านะครับก็ส่งผลกระทบนะครับในแง่ของการคาดการณ์การเติบโตนะครับอย่างไรก็ตามต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นภาวะปกตินะครับที่ ในช่วง mid cycle เนี่ยก็จะมีการสะท้อนเรื่องการปรับขึ้น ดอกเบี้ยนะครับตัว ตัว bond yield แถวแถวระยะสั้นก็จะปรับขึ้นไปนะครับทำให้ yield curve นั้นมันแบนราบลงมานะครับแต่ว่าเราคิดว่าการปรับขึ้นของ bond yield ระยะสั้นนะครับกับการแบนราบลงของ yield curve เนี่ยอาจจะ รุนแรงเกินไปนะครับ อย่างในกรณีของ ECB เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็มีการประชุมนะครับแล้วก็มีปัญหาอย่างนี้เลยนะครับคือตลาดเนี่ยตอนนี้มีการสะท้อนการปรับขึ้นดอกเบี้ยค่อนข้างเร็วนะครับเทียบกับเงินเฟ้อของ ECB ที่ค่อนข้างจะต่ำอย่างเรื้อรังนะครับตอนนี้สะท้อนว่าจะปรับขึ้นครั้งแรกในครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับทางคริสตินลากาดนะครับก็เลยออกมา push back นะครับ against การคาดการณ์ตรงนี้นะครับโดยบอกว่าถึงแม้เงินเฟ้อจะปรับขึ้นแรงในช่วงนี้นะครับเราก็ปรับตัวลดลงช้ากว่าที่คาดนะครับแต่ว่า สภาวะการของเงินเฟ้อนะครับไปจนถึงครึ่งหลังของปีหน้าเนี่ยจริงๆไม่น่าจะพร้อมนะครับที่จะทำให้ทาง European Central Bank เนี่ยสามารถปรับขึ้นดอกเบี้ยได้นะครับอย่างไรก็ตามตลาดก็ไม่ค่อยเชื่อนะครับปรากฏว่าหลังการประชุมการสะท้อนการปรับขึ้นดอกเบี้ยก็ขยับขึ้นอีกนิดนึงด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นปัญหาที่ทาง ECB เจอนะครับ Fed ก็คล้ายกันนะครับเราพบว่าการสะท้อนการปรับขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้นะครับตลาดเนี่ย aggressive กว่า Fed ด้วยนะครับตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยปกตินะครับจะเป็น Fed นะครับที่มีการ forecast การปรับขึ้นดอกเบี้ยมากกว่าตลาดนะครับอันนี้กลับกันนะครับนั้นก็ชัดเจนนะครับว่าตลาดตอนนี้กำลังกังวลกับภาวะเงินเฟ้อนะครับก็เลยไกลๆว่าบีบ Central Bank นะครับให้รีบปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ไปก่อนนะครับเพื่อเพื่อเขิบเงินเฟ้อตรงนี้นะครับอย่างไรก็ตาม เรายังเชื่อนะครับว่า Central Bank หลักๆไม่ว่าจะเป็น Fed หรือ ECB เนี่ยนะครับรวมทั้ง Bank of Japan ด้วยนะครับจะยังมีท่าทีที่ค่อนข้างผ่อนคลายนะครับถึงแม้ Fed เองนะครับประชุมในสัปดาห์นี้นะครับน่าจะออกมาประกาศการปรับลด คิว อี นะครับซึ่งก็เร็วกว่าที่คาดไว้ก่อนหน้านี้นะครับเราก็น่าจะจบประมาณสักกลางปีหน้านะครับแต่ทาง Fed เองเนี่ยยังไม่น่าจะออกมาพูดถึงเรื่องการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูเรื่องของท่าทีในภาพรวมนะครับถึงแม้จะมีการ ดึงการปรับลด คิว อี มาเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าในแง่ของ stance ของนโยบายเนี่ยอยากจะให้ดูนะครับว่ายัง commit กับ การที่จะ overshoot นะครับ inflation target สองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับเพื่อให้ได้ค่าเฉลี่ย inflation สองเปอร์เซ็นต์ ตาม framework ใหม่หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เองก็ควรไปติดตามในแง่ของการคาดการณ์ inflation นะครับแล้วก็การปรับนโยบายนะครับว่าสอดคล้องกับภาวะอัตราเงินเฟ้อหรือเปล่านะครับ ซึ่งณจุดนี้เองเนี่ยเรายังเชื่อว่า ทาง Fed นะครับรวมทั้ง ECB ด้วยนะครับยังมีท่าทีที่ค่อนข้างผ่อนคลายอยู่